คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์ ซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตพอดแคสต์ที่จะพาให้คุณไปพบกับคุณค่าที่ซ่อนไว้ระหว่างการเดินทางชีวิตกับคุณพ่ออนุชาชัยเดช
สวัสดีครับท่านผู้ฟังพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายการ Podcast Catholic ครับซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตครับสัปดาห์ที่ผ่านๆมาในระหว่างช่วงเดือนตุลาคม แล้วก็ ย่างเข้ามาถึงเดือนพฤศจิกายนครับ เรื่องที่น่าสนใจสำหรับพระศาสนาจักรในประเทศไทยและในเอเชียเป็นไปไม่ได้นะครับที่เราจะพูดกันเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องการประชุมสหพันธ์สภาบิชอปแห่งเอเชียครับไล่เรียงกันไปนะครับตั้งแต่เดือนตุลาคมสัปดาห์ที่หนึ่งถึงสัปดาห์ที่ห้านะครับเราเล่าเรื่องที่ก่อนจะเข้าการประชุมนะครับแม้ว่าการประชุมจริงจะอยู่ระหว่างวันที่สิบสองถึงวันที่สามสิบก็ดีนะครับแต่ว่าการประชุมก็ จบไปแล้วหมาดๆนะครับแล้วก็เราอยู่ในสัปดาห์ที่สองของเดือนพฤศจิกายนครับพฤศจิกายนนั้นเราจึงไปต่อกับของเราชาวเอเชียกับการก้าวเดินครั้งล่าสุด FABC ห้าสิบ Meeting นะครับ สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศไทยครับเราอยู่ในซีซั่นสองบทแห่งการก้าวเดินจะเดินไปในทิศทางไหนหลังจากประชุมกันแล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับสัปดาห์แรก อี พี ที่เก้าสิบสามเราพูดถึงเรื่องราวของการก้าวเดินนะครับในช่วงการประชุมในสัปดาห์แรกครับสัปดาห์นี้เรามาฟังกันนะครับในสัปดาห์แห่งอุบัติการณ์แห่งความจริงนะครับทำไมเราถึงเรียกสัปดาห์แห่งอุบัติการณ์แห่งความจริงเพราะว่าสัปดาห์แรกเป็นเรื่องของการที่พวกเขาบรรดาสังฆราชหรือผู้เข้าร่วมประชุมนะครับจะมองความเป็นจริงที่เกิดขึ้น ในเอเชียแล้วเป็นมิติของประเทศต่างๆนะครับในแถบภูมิภาคเอเชียของเรานี่นะครับก็ได้ความเข้าใจหลากหลายทีเดียวแต่สัปดาห์นี้ครับเขาเรียกว่าเป็นสัปดาห์ของการไตร่ตรองนะครับเขาจะไตร่ตรองยังไงครับก็จะมีการอภิปรายนะครับมีการนำข้อท้าทายมากมายที่เกิดขึ้นในสภาพจริงเป็นต้นในทวีปเอเชียของเรานะครับยกประเด็นใหญ่ๆเลยครับแล้วก็ที่ประชุมเนี่ยก็ลองไต่ตองจากข้อมูลของนักวิชาการนักเทววิทยาหรือผู้เชี่ยวชาญในเรื่องต่างๆนะครับท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงนั้นพระศาสนาจักรรับฟังและจะแก้ไขยังไงมีความพยายามยังไงในระยะสั้นระยะยาวเครือข่ายภาคีที่มีร่วมกันยังไงนะครับมีอุดมการณ์ที่สอดแทรกคำสอนของพระศาสนาจักรพระวาจา หรือว่าคำสอนของสมเด็จพระสันตะปานะครับเพราะว่าจริงๆแล้วพระศาสนาจักรเองหรือว่าหน่วยงานคาทอลิกเองเนี่ยนะครับก็มีขึ้นและดำรงอยู่เพื่อช่วยเหลือชาวเอเชียของเราครับถ้าเกิดเราลงรายละเอียดในแต่ละวันเนี่ยนะครับตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดก็ดีเนี่ยนะครับก็จะมีประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็สำคัญสำคัญนะครับเช่นในวันที่สิบเจ็ดนี้เองนะครับประธานในที่ประชุมก็คือพระคาร์ดินัลชานโบนะครับซึ่งก็ได้มีทุกๆวันครับเขาก็จะมีการสวดภาวนานะครับโดยการนำของประเทศต่างๆเป็นต้นในแผนกพิธีกรรมนะครับตรงนี้เราจะพบถึงการช่วยเหลือของซิสเตอร์นะครับหรือว่านักบวชหญิงครับวันที่สิบเจ็ดครับเขาก็จะให้หน่วยงานด้านเทวศาสตร์ของการประชุมสหพันธ์สภาบิชอปแห่งเอเชียครับบิชอปเจอรานมัตติอาร์ตนะครับแล้วก็บาทหลวงงูเหยินไฮทินนะครับอันนี้เป็นคณะเยสุอิตครับก็เป็นอาจารย์ด้านเทวศาสตร์หรือเทววิทยานั่นเองเป็นต้นด้านความเชื่อครับก็สอนอยู่ที่เวียดนามนะครับท่านก็มาในประเด็นที่ชื่อว่าพระศาสนาจักรในยุคหลังการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และพระวรากายของพระเยซูเจ้าซึ่งหมายถึงพระศาสนาจักรนะครับก็พูดถึงความกระทบอย่างรุนแรงเลยนะครับแล้วก็เน้นถึงการเรียนรู้จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับประเด็นสำคัญก็คือว่าพระสังฆราชมัทธิอัสเนี่ยนะครับได้อธิบายว่าพระวรากายของพระเยซูเจ้าก็คือพระศาสนาจักรได้รับผลกระทบนะครับอย่างรุนแรงแล้วก็ที่สุดแล้วยังสามารถที่จะรักษาสถานการณ์ไว้ได้ยังไงนะครับคุณพ่อที่ร่วมอภิปรายก็ได้เสริมอีกนะครับว่าการแพร่ระบาดครั้งใหญ่นี้พระศาสนาจักรแน่นอนครับก็เผชิญกับความเจ็บปวดความทุกข์ทรมานการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ว่าพระศาสนาจักรยังต้องก้าวเดินต่อไปเพื่อสมานความเจ็บป่วยนั้นนะครับรวมผู้คนเข้าเป็นหนึ่งเดียวกันต้องหาวิธีอภิบาลรูปแบบใหม่ๆเพื่อจะได้ทำให้ผลของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดนี้นะครับต้องสลายลงไปหรือว่าเกิดการดูแลช่วยเหลือพัฒนาต้องมีการสนทนามีกระบวนการอบรมมีการประกาศพระวาจาเป็นต้นผ่านทางช่องทางดิจิตอลนะครับการอนุรักษ์ระบบนิเวศการฟื้นฟูพิธีกรรมให้มีความเหมาะสมกับบุคคลต่างๆนะครับต่อมาครับมีคุณแอนโทนีเลอวีนานะครับท่านก็เป็นทนายความเป็นนักวิชาการครับเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสิ่งแวดล้อมนะครับรวมทั้งคุณฤทธิมาปันเดนะครับอันนี้ก็เป็นนักเคลื่อนไหวด้านสิ่งแวดล้อมอีกคนหนึ่งที่เป็นคนชาวอินเดียนะครับท่านก็ได้มาพูดถึงเรื่องภาวะวิกฤตของสภาพอากาศนะครับที่ส่งผลโดยตรงเลยนะครับต่อทวีปเอเชียนะครับคุณแอนโทนีเธอได้บอกว่า ข้อมูลเกี่ยวกับวิกฤตทางสภาพภูมิอากาศเนี่ยนะครับเป็นต้นเลยนะครับสิ่งที่ต้องเร่งแก้แล้วก็เป็นผลกระทบอันรุนแรงเลวร้ายนะครับก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปนะครับเรียกร้องผู้เข้าร่วมประชุมเนี่ยให้เอาใจใส่ดูแลให้มีภาวะผู้นำนะครับแล้วก็ให้พระศาสนาจักรเนี่ยร่วมกับแผนระดับโลกแล้วก็ระดับท้องถิ่นด้วยนะครับแล้วก็ใช้กรอบการทำงานร่วมกันเพื่อให้เกิดผลที่ดีอย่างแท้จริงครับนอกจากนั้นในเรื่องของนิเวศวิทยาเนี่ยนะครับคุณริธิมาปันเดชาวอินเดียโดยส่วนตัวเองเลยนะครับเธอก็ได้รับความเสียหายได้รับผลกระทบครับเธอพยายามรณรงค์เพื่อเด็กๆทุกคนนะครับที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตของสภาพภูมิอากาศเนี่ยได้เน้นย้ำถึงความจำเป็นในการเปลี่ยนพฤติกรรมการแผ่ขยายความพยายามให้กว้างขึ้นนะครับในปัจจุบันนั้นเธอบอกว่ามีเด็กๆจำนวนหนึ่งเลยนะครับออกไปทำงานตามท้องถนนนะครับเนื่องจากคนรุ่นเก่าๆไม่คิดที่จะลงมือทำนะครับเธอกล่าวเพิ่มเติมว่าอุณหภูมิที่เพิ่มสูงขึ้นทุกๆองศามีความหมายอย่างยิ่งพวกเราต้องการความช่วยเหลือจากทุกๆคน และได้แนะนำภาพยนตร์เรื่องหนึ่งครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่นำธรรมนสารนะครับแล้วก็นำคำสอนของพระศาสนาจักรเป็นต้นเรื่องของการอนุรักษ์ธรรมชาติหรือพระสมณสารเรื่องเลาดาโตซีนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้มีชื่อว่า The Letter นะครับซึ่งพระสปาเองก็ได้มอบสารถึงชาวโลกในเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับได้กล่าวถึงความร่วมมือของเยาวชนกับวิกฤตสภาพภูมิอากาศนะครับที่สุดแล้วนะครับในวันนั้นเองก็ได้ฉายภาพยนตร์เรื่องนี้ให้ผู้เข้าร่วมประชุมฟังนะครับเห็นไหมครับว่าสิ่งต่างๆอันนี้แค่วันเดียวนะครับวันที่สิบเจ็ดก็ยังมีทั้งเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับยังมีทั้งเรื่องของความท้าทายในตอนเย็นครับบ่ายๆนะครับในช่วงภาคที่สองนะครับของการประชุมก็มีสมณะกระทรวงเพื่อนักบวชนะครับพระคาร์ดินัลลันสเลยูฮึงซิกนะครับอันนี้ผมพบเจอตัวตนตัวจริงเสียงจริงเลยครับตอนแรกก็ไม่รู้ว่าท่านเป็นใครนะครับตอนหลังมายืนๆด้วยกันก็ขอถ่ายรูปกันนะครับที่สุดไล่ไปไล่มาอ้าวท่านเป็นพระคาร์ดินัลที่ดูแลเรื่องสมณกระทรวงเพื่อนักบวชโดยเฉพาะเลยครับท่านมาเพื่อบอกกับการประชุมว่ามุมมองภาพสะท้อนของการอบรมพระสงฆ์ในสังคมสมัยใหม่ที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงนะครับท่านได้ตั้งคำถามขึ้นมาเลยนะครับว่าบวชลักษณะไหนนักบวชแบบใดการอบรมแบบใดที่เหมาะสมกับสภาวะปัจจุบันนะครับท่านบอกว่าคำตอบมีอยู่ในหนังสือเพียงเล่มเดียว ก็คือพระคัมภีร์นั่นเองมีกฎเพียงข้อเดียวนะครับก็ต้องรักซึ่งกันและกันมีนายคนเดียวก็คือองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับท่ามกลางช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงพระคาร์ดินัลก็ได้เสริมว่าพระศาสนาจักรเนี่ยต้องร่วมก้าวไปพร้อมกันนะครับจะเป็นอยู่ในบ้านจะเป็นอยู่ในโรงเรียนก็ต้องมีส่วนนะครับแล้วก็พระสงฆ์เองต้องเป็นสานุศิษย์ที่แท้จริงนะครับต้องรับใช้ต้องทำงานร่วมกันเป็นครอบครัวนะครับภาพเหล่านี้ต้องเกิดขึ้นทั้งที่บ้านแล้วก็ที่บ้านเนตรนะครับที่สุดพระคาร์ดินัลก็ได้สรุปว่า ความสำคัญของพระวาจาจึงเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันด้วยครับเป็นยังไงกันบ้างครับโอ้โหวันเดียวนะครับวันจันทร์ที่สิบเจ็ดนะครับจริงๆตลอดทั้งสัปดาห์ครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่วันจันทร์ที่สิบเจ็ดอังคารที่สิบแปดนะครับแล้วก็ถัดมาพุธสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะครับทั้ง สี่ห้า วันเนี่ยนะครับโอ้โหบรรดาพระสังฆราชที่เข้าร่วมประชุมของเรานะครับต้องทำงานกันอย่างหนักเลยครับเพื่อรับฟังสิ่งที่เป็นอุบัติการณ์แห่งความจริงนะครับหรือภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า emerging reality นะครับผมพาไปอีกวันหนึ่งครับก่อนที่จะจบรายการในวันนี้คือวันที่ยี่สิบเอ็ดครับในวันที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะครับก็แน่นอนนะครับทุกๆวันก็จะเริ่มด้วยมิสาครับแล้วหลังจากนั้นก็จะมีการสวดภาวนาวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยครับมิสาก็นำโดยนะครับเขาเรียกว่าเป็นประธานนะครับพระคาร์ดินัลหลุยมารีลิงมังคเนกุลนะครับชื่อแปลกๆใช่ไหมครับท่านมาจากนครเวียงจันทร์สปป.ลาวครับแล้วก็เป็นประธานในมิสานะครับหลังจากนั้นพอจะเริ่มประชุมก็จะมีซิสเตอร์แคทเธอรีนครับก็มาจากประเทศกัมพูชาและลาวนะครับก็เตรียมบทภาวนาเห็นไหมครับว่าแต่ละวันมีมิสามีประธานในแต่ละวันครับวันนี้เป็นพระคาร์ดินัลชานโบประธานมีสามคนก็สลับสับเปลี่ยนกันไปแล้วก็ในส่วนของพิธีกรรมก็มีการนำภาวนาในแบบวิดีทัศน์นะครับพระคาร์ดินัลชานโบที่เป็นผู้นำประชุมในวันนี้ก็บอกว่าหัวข้อในวันนี้ก็คือว่าหนทางแห่งการก้าวเดินไปด้วยกันนะครับแน่นอนที่ใครที่ติดตามเรื่องราวของพระศาสนาจักรจะพบว่าสมเด็จพระสันตะปาครับเชิญชวนให้เราทำซีนอดแล้วก็เป็น Synodal Church นะครับ listening การฟังซึ่งกันและกันครับหลังจากนั้นก็ได้เริ่มนะครับว่ามีการไตร่ตรองเกี่ยวกับพระคัมภีร์ความเป็นผู้นำธรรมาภิบาลตลอดระยะเวลาห้าสิบปีนะครับที่ FABC หรือสภาบิชอปนะครับสภาบิชอปแห่งเอเชียได้กำเนิดขึ้นนะครับเพราะนั้นผู้บรรยายท่านแรกครับคือพระคาร์ดินัลจีนคาวดีออนเลลิสนะครับก็เป็นผู้แทนทั่วไปนะครับของสมัชชาพระสังฆราชครั้งที่สิบหกก็คือแปลว่าที่พระศาสนาจักรส่วนกลางนะครับจะจัดนะครับก็ท่านคาร์ดินัลจีนคาวดีฮอนเลลิสเนี่ยครับท่านก็เป็นผู้ที่เหมือนกับเป็นผู้แทนในส่วนนี้นะครับท่านมาอธิบายเรื่องกระบวนการในการพัฒนาแล้วก็จัดเก็บเอกสารนะครับ แล้วก็ประสบการณ์ที่ท่านได้ร่วมงานกับสมเด็จพระสันตะปาครับเห็นว่าพระสันตะปาเนี่ยนะครับปรารถนาให้เราเนี่ยก้าวเดินไปด้วยกันอย่างแท้จริงโดยไม่มีข้อแม้หรือข้อยกเว้นใดๆนะครับและท่านก็พูดถึงว่าแล้วจะเดินไปยังไงนะครับก็แน่นอนก็ต้องเป็นหลักของพระศาสนาจักรก็ต้องรับฟังเสียงของสัตบุรุษนะครับอันนี้คือหัวใจเลยนะครับแล้วก็โดยเรามีพระเยซูเจ้าแล้วก็พันธกิจขององค์พระเยซูเจ้าก็เป็นศูนย์กลางนะครับคุณพ่อคลาเวเดลาเดสนะครับอีกท่านหนึ่งครับก็ได้สรุปผลการประชุมกลุ่มย่อยนะครับเวลา สี่ห้า วันเนี่ยเขาก็มีประชุมกลุ่มย่อยด้วยนะครับก็คือสาระสำคัญคือการอ่านสัญญาณของกาลและเวลาหรือเราเรียกว่า Sign of Time นะครับโดยใช้โครงสร้างของการปรึกษา สนทนาใกล้ชิดสนิทสัมพันธ์มีส่วนร่วมนะครับคุณพ่อเดวาเดสนะครับยังบอกอีกว่าการอภิปรายเนี่ยมีอยู่สามประการหลักๆก็คือว่าความชื่นชมยินดีกับความสำเร็จนะครับก็คือประสบการณ์ที่ผ่านมาสำเร็จแล้วก็ชื่นชมกันครับการรับรู้ปัญหาหรือความแตกต่างระหว่างวัยนะครับก็ต้องเข้าใจว่ามีปัญหาแน่ๆมีความต่างแน่ๆและที่สุดก็ต้องมองไปในอนาคตเพื่อแสวงหาวิธีการที่ใหม่ๆแล้วก็สามารถตอบโจทย์สังคมในปัจจุบันได้นะครับถัดไปครับศาสตราจารย์ดอกเตอร์โจเซฟเซเยอร์นะครับผู้อำนวยการของมิเซริออในระหว่างปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบสอง นะครับเป็นกรรมการท่านหนึ่งครับของการจัดการประชุมในครั้งนี้นะครับบอกว่าสารของโป๊ปเนี่ยเรื่องการแพร่ธรรมโอกาสใหม่ๆของการเป็นผู้นำการปกครองพระศาสนาจักรในเอเชียให้คำอธิบายไว้ชัดเจนแล้วก็ครอบคลุมนะครับในประเด็นต่างๆทั้งสี่ประการอยู่แล้วนะครับหลักการและเหตุผลบรรทัดฐานทั่วไปการเผยแพร่ศาสนาใดๆทั้งสิ้นเนี่ยก็เกี่ยวกับพระศาสนาจักรเอเชียมีเอกสารอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะติดตามพัฒนาเรียนรู้แล้วก็ส่งต่อไปครับเรื่องราวเหล่านี้โอ้โหมีมากมายครับมีศาสตราจารย์โจนาธานแทนศาสตราจารย์ด้านการศึกษาคาทอลิกนะครับจากมหาวิทยาลัยเคปเวสเทิร์นรีเซิร์ฟนะครับในรัฐ โอไฮโอนะครับก็ได้กล่าวอีกว่าการประชุมสหพันธ์สภาบิชอปแห่งเอเชียนะครับการเจรจาเพื่อรับมือกับความท้าทายและการแสวงหาโอกาสใหม่ๆนะครับได้วิเคราะห์ข้อมูลครับของคนที่ย้ายถิ่นอัตราการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็เอกสารประกอบนะครับอันสมบูรณ์ของการประชุมสหพันธ์สภาบิชอปแห่งเอเชียนะครับท่านศาสตราจารย์แทนได้อธิบายว่าศาสนาคริสต์ได้เปลี่ยนจากภูมิศาสตร์พื้นฐานไปสู่ชุมชนความศรัทธาในโลกเสมือนจริงและสังคมออนไลน์ได้อย่างไรและแนวโน้มที่อาจจะเกิดขึ้นในอีกห้าสิบปีข้างหน้าครับเป็นยังไงกันบ้างครับโอ้โหเรื่องราวเหล่านี้มีรายละเอียดมากมายเลยนะครับผมมาเล่าอีกทีผมยังรู้สึกโอ้เยอะมากนะครับแต่ว่าตลอดระยะเวลาในสัปดาห์ที่สอง ห้าวันนะครับอุบัติการณ์แห่งความจริงเป็นสิ่งที่ท้าทายนะครับท่านที่สนใจครับสามารถติดตามได้ที่ถ้าอยากอ่านภาษาไทยก็เพจของสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยมีลงไว้ทุกวันเพราะว่าเราแปลข่าวเขาเรียกว่าสำนักข่าวกลางนะครับเพื่อให้ข้อมูลนั้นไปในทิศทางเดียวมีทั้งข่าวมีทั้งภาพมีทั้งเรื่องราวนะครับอ่ะหยิบเรื่องที่ซ่อนไว้มาบอกเล่าหยิบเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันกันครับก่อนที่จะจากไปนะครับเพลงธีมซองนะครับก็ถูกพัฒนาเป็นเพลงในภาษาต่างๆนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปฟังเพลงธีมซองของการประชุมสหพันธ์สภาบิชอปแห่งเอเชียครับในเวอร์ชั่นภาษาเกาหลีนะครับแล้วก็สัปดาห์หน้ามาฟังกันต่อครับว่าอาทิตย์สุดท้ายของการประชุมเข้มข้นขึ้นอย่างไรและหาแนวทางการก้าวเดินต่อไปกันอย่างไรนะครับสัปดาห์นี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ